Blank gun ก่อนส่งวันนี้วันที่ 26 กันยายน 2568 Blank gun กระบอกนี้ลูกค้าอยู่จังหวัดศรีสะเกษเป็นคนสั่งซื้อนะครับ เป็นงานของโซโลกิ 925 นั่นเองนะฮะ ตัวนี้ เป็น blank gun ที่ยิงมันมากๆครับ ตัวปืนณปัจจุบันราคา 1,900 บาทแถมกระสุน 10 นัดนะฮะ น้องเขาก็สั่งกระสุน ตัวแรง 600 บาร์เพิ่มนะครับของโอซานกล่องนี้ 1,350 บาทนะครับ ร้านก็จะยิง test ตัวนี้แหละให้ดูนะครับ ตัวปืนเป็นทรงปืนกลมือนะครับ แม็กที่ใส่คือแม็กยาว แม็กยาว 25 นัด แม็กเขาให้ 2 อันนะ แม็กสั้น 15 นัด แล้วก็แม็กยาวนะครับ สังเกตด้านในลำกล้องมีแกนเหล็กขวางกั้นอยู่ตลอดแนวนะครับ เป็นปืน blank gun โดยกำเนิดเลยนะครับ ยิงแล้วมีแต่เสียงกับแสงเท่านั้นเอง ระบบต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้า กดลงมาตรงกลางตรง S S ก็คือ safe นั่นเองนะฮะ กล้องมองชัดหรือเปล่า safe ไกก็จะวืดนะครับปลด safe ลงมาให้แข็งหน่อยนะ ตรง F นี่ก็คือยิงกึ่งอัตโนมัติครับ ถ้าบิดขึ้นสุดกดไกแช่เป็นการยิง full auto ครับ ยิงมันมากขอบอก ชอบก็ add ไลน์มาซื้อได้ครับ ที่ร้านก็ยังพอเหลืออยู่ครับตัว 925 เนาะ ไลน์ดีร้านตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับ